สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเก็บน้ำผึ้งเดือนหกนะครับผม นี่ครับ จะขึ้นตรงไผ่นี่แหละครับผม โอ้โห ทีมงานเข้ามาในป่าแล้วนะครับผม มีทีมงานสามคนนะครับผม นี่ แล้วก็มาอีกคนนะครับผม น้ำผึ้งอยู่ข้างในกอไผ่นะครับผม นู่นนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อยู่ข้างในเลยนะครับผม
<laughs> ล้ออีเลยเดินไง
น่าจะเอายาก เตรียมควันนะครับผม เตรียมควัน นี่ นักล่า นักล่าในตำนาน ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นแล้วครับ ครับ ทำกันเป็นขบวนการ <laughs> ขบวนการจับต่อ
ไม่กันเลยจ้ะ
จับผึ้ง จับผึ้ง เอาน้ำผึ้งนะครับผม กำลังเคลียร์ทางนะครับผม เคลียร์ทางในการขึ้นไปเอา ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับผม การจะเก็บเอานี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม ต้องมืออาชีพเท่านั้น เนี่ย ทุกคนต้องทำหน้าที่กันนะครับผม อยู่ข้างในกอไผ่แล้วนะครับผม ครับ เริ่ม
ดู
เริ่มแล้วครับผม เริ่มบินออกมาแล้ว
เดี๋ยว ตอนนี้เขา กดจะมาคุยจะนะ กดจะมาคุยจะ ว่า ลิจะว่า
เริ่มบินออกมาแล้วครับ
รถไฟแล้ว แล้วผัว
แล้วลาผู้ไปเจอได้เอามาน้ำอยู่เนี่ยก่อนหนึ่ง ยุงเยอะนะครับผม กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผม แต่ว่า น้ำผึ้งเริ่มออกมาเรื่อยๆนะครับผม เยอะขึ้นเรื่อย มีการ ให้ผึ้งมันเมานะครับผม เมาควัน มีการไล่ควันนะครับผมให้ผึ้งมันเมา
มาคือว่าละ ลอพี่เลยนะ
ลอพี่เลยเหรอ
ลอเตลิ มาใช้ได้ปะค่อยกว่าเหรอ แบบล้ามาคิดบ่ แบบล้าทิ้งเลย
การเตรียมอุปกรณ์นะครับผม ขึ้นไปอีกรอบนะครับผม มันอยู่ไกลเกินเอื้อมนะครับผม จับไม่ถึง
ยัดบ้านะ แต่ก็จิ้วเลยครับ พอนี่วะ
พอนี่วะโช
นี่โชนะ
นี่จอบ้าเลย
มาแล้วครับ
พัดดูเลย
อ๋อ อันนี้ลูกมันนี่เราจะเก็บไว้ที่เดิมนะครับผม
โอเค โอเค กินแล้วยา โพโล
ได้แล้วครับผม ก็บรรยากาศได้นะครับผม บรรยากาศไม่ร้อน ชุ่มชื่น กับทีมงาน เก็บรัง เก็บน้ำผึ้ง เดี๋ยวเราจะไปคั้นน้ำผึ้งนะครับผม เดี๋ยวคั้นลงขวด เก็บไว้กินแบบไปทำอะไรก็ได้นะครับผม เป็นน้ำผึ้งของแท้ น้ำผึ้งป่าของแท้ น้ำผึ้งเดือนหก หวานฉ่ำ
ดู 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 ดู
น้ำมันคือแล้วเขาดินะ
บ้าแต่ละบางวันจอย ไม่ไม่ไม่อ่ะ มุกว่าอยู่ มุกว่าอยู่
กูบาเด้อ จื้อตำรวจนะจอบัวสิ
โอ้ จอเขาหล่อกันเลย โอ้ ดู ดู ดู
ดู มาพลักเลยใหญ่ๆ
เอาไปด้วย
ไม่สวย
โอ้ย ใครหมดเนี่ย
เออ ไว้จอยอะ
หมดเลยแหละ
ถ่ายทอดสดอะ
ถ่ายทอดสดอะ
เออ ไว้น้ำผึ้งเลย
ถ่ายทอดสดเรื่องที่เราเนี่ย
เออ อีตีเลยเลย အကနဲဒၣ်ခးဆၢဒီး ဒဲယူၤဒဲး က့ၤလီၤသမဲးကျိန့ၣ်ခးဖဲယၤ ตอนนี้มาติดเจ็ดเลยว่าแต่ เดี๋ยวต้องเอากลับไปมั้ง ฮะ ต้องเอากลับไป
เอากลับไปทำไม
ผสมเหล้าที่บ้าน
เออ น่าสนใจ
<laughs>
น่าสนใจ
เออ ไปบีที่เราจะมาจง รสชาติอูมามิ เออ ใส่ขวดเอ็มร้อยเอาไปกินไป อันนี้ ตอนนี้เดือนอะไรวะ เดือน 5 เหรอ เดือน 6 แล้วไม่ใช่เหรอ อันนี้น้ำผึ้งเดือน 6 โอ้ ด้านนี้เปลือกขวดเอ็มร้อยกูยาเนี่ย
เปิดแล้วครับ
เดี๋ยวไป
จะเปิดซะ
ฮะ
จะเปิดปะ
ไม่ได้เหรอ แต่ได้พึ่งหม้ออีกแหละ
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ယထံၣ်လၢအိၣ်လၢသ့ၣ်ကိးဒူၣ်နီၤ မၤဘူးယၤ
အိၣ်စ့ၢ်ကီးမၤဘူးယၤ
ကွဲ
ကွဲဒိၣ်
ကွဲဒိၣ်န့ၣ် မၤဘူးဧါ ယထံၣ်လၢပာ်အိၣ်ဒီးအံၤအံၤဒ်လဲၣ်
အိၣ်လီၤ
အိၣ်သ့ၣ်ကိး
ဖဲတလီၤ
အိၣ်ဖဲလီၤ
နဘၣ်ထီၣ်ကွၢ်န့ၣ်
ဘၣ်ထီၣ်ဘၣ်အိၣ်ဖုဖုလီၤ အိၣ်ဖုဖုလီၤ
တဘၣ်ဘုးလၢကွၢ်န့ၣ် ဘုးကဲနဘုးသ့န့ၣ်
ဘၣ်ဘၣ်ကွၢ်န့ၣ် အိၣ်ဖုဖုလီၤ ဘၣ်ဘၣ်လၢကွၢ်
မ့ၢ်လၢနဘၣ်အူ
ဘၣ်ပာ်လၢဘူးလံ ယထံၣ်နီၣ်ပာ်တဲ <laughs> ပိာ်ဆၢဟီၣ်မဲာ် အ့လီၤကိးဝဲဒၣ်နၤမ့ၢ်
အ့လီၤကိးဒီဒူၣ် ပညါဘၣ်ကဂ့ၤယ
တၢ်ကိးဘၣ်န့ၣ် လၢကီၢ်သ့ၣ် บรรยากาศดี พรุ่งนี้บรรยากาศดีค่ะ
บรรยากาศไม่ใช่มั่วสุด
ပယီၤမီၢ်ခံမီၢ်သးဆၢဟီမး เอาไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเหล้ามา
เออ
เอาเหล้ามาพรุ่งนี้ มาหลายคนจะตั้งขวดหนึ่งเลยก่ะ
โอ้ ไม่พอ
<laughs> กินรอเลย
โอ้ กินรอเลยก็ไม่ไหว ต้องเอาพอประมาณ
ไปกินรอนี่ไม่ต้องปลุกมาแล้วนะ เออ
เนี่ย ดูพอเลยเรือกูเนี่ย ติดแล้ววะ
เดี๋ยวเอ้ย เฮ็ดยิงมาไปเลย 100 กว่าบาทอะ มา 100 กว่าด้วย
เก็บมาชอคาเนี่ย ได้ชอซื้อชอซื้อนะ
ไม่เอา
เออ
เดี๋ยวชอโบชินนอกด้วย แล้วก็พาล้อเนี่ย พาล้อไป พาล้อไปเนี่ยนะ
နမကနကြော်ပါလောကွာ မမ။